ก็ซีเรียสนำเฮา
อ่า
จ้ะ
อ่ะ
เจอเจ๊เปิ้ลครั้งแรกเนาะ
จ้ะ
มีแนวทางดีๆมาแบ่งปัน
ก็เป็นจังไดครับถูก งวดที่แล้วถูกจักบาทเนาะ
ก็ถูกหลายอยู่จ้า ถูกก็ได้ซื้อรถคันนั้นล่ะจ้า
ได้ซื้อรถคันหนึ่ง
ซื้อสดเลยติ
จ้ะ ซื้อสดจ้า
ปูดนะพี่น้องนะครับซื้อสดนะบ่ธรรมดาเด้อ
โอ้ธรรมดา
จนได้ซื้อรถนะคะเอฟ
เพราะว่าได้ข่าวว่าเจเปิ้ลเนี่ยเคยไปอยู่เมืองนอกด้วย
ซี
แล้วก็ถูกเลขบ่อยด้วย
แม่นจ้ะ อยู่เกาหลี
ก่อนที่จะกลับมาอยู่ไทย
จ้ะ
โอ้เมื่อก่อนถูกอยู่เกาหลีนี่ถูกบ่อยมากแค่ไหนครับ
ถูก
ถือจักบาทถือหลายปานใด
ถูกทีละเก้าแสน
โอ้
อืม
จ้ะ การอยู่เกาหลีก็นับ ถูกบ่อยมากจ้ะ
นับบ่ไหว
บ่อยจน
จำไม่ได้ว่าถือจักงวด
ถูก ถูกถูก
จ้ะ
ถือถือ
จนแบบว่าเรื่องเลขนี้ได้ทุกงวดแน่นอน
จำไม่ได้
แม่นจ้ะ
ได้ตลอด
เลขธูป
อืม
เลขธูปแล้วก็เลข อั่น รถมอเตอร์ไซค์จ้ะ มันสิมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมันสิออกบ่อย
ครับ
ก็นำตัวนั้นล่ะจ้ะหมดปี
อืม
จ้ะ มันก็สิออกวนอยู่นั่นล่ะจ้ะ
ครับ
งวดได้ซื้อรถนี่ก็รถมอเตอร์ไซค์ล่ะจ้ะ
อืม
งวดว่างหั้นก็มาวนออกอีกห้าหกเนาะจ้ะ
ก็ อืม
งวดก่อน
แสดงว่าเป็นคนดวงเฮงเนาะครับ
คนดวงดีคนดวงเฮงแล้วงวดนี้เป็นจังไดเอ่อมีเลขไหนหมานแล้วติ
<laughs> งวดนี้ก็มักทะเบียนรถคันใหม่นี่ล่ะจ้ะเพราะว่า
มักทะเบียนรถคันใหม่
ถ้าคันใดมาหาปู่ก็มักออกคันนั้นแหมจ้ะ
อืม
งวดว่างหั้นเพิ่นก็ยังมาออกตัวเก่าอีกอยู่เนาะ
ครับ
ห้าหก งวดก่อนเนี่ยหกห้า บัดนี้คันนี้ก็มักอยู่จ้ะ
มักอยู่เนาะ
จ้ะ เลขบ่หลายตัวดอก
เตรียม
มักแต่เลขทะเบียนรถนี่ล่ะจ้ะ
เลขทะเบียนรถคันเดียวที่เราออกคันใหม่
แม่นจ้ะ
เราก็เลยชอบ
แม่นจ้ะ
ตั้งแต่ออกมาเนี่ยได้ฝันถึงรถตัวนี้บ้างไหม
บ่ได้ฝันจ้ะรถตัวนี้บ่ได้ฝัน
ไม่ได้ฝัน
แต่ว่าถ้ามาหาปู่อยู่ลานธรรมนี่ รถ อั่น เลขรถมักจะออกจ้ะ ถ้าคันใดมาก็มักจะออกคันนั้น
อืม อืม
เพราะว่าเจ้เจ้เคยได้เนาะแต่กี้อันมาจากเกาหลีนี่คือขาบวมแม่นบ่ค่ะ
ก็สิ จ้ะ จ้า แม่นจ้ะบ่สบายก็เลยได้กลับมาบ้าน
อืม อ
โอ้
เรา
เลยืมา
ม
มาบ้านเราก็เลยได้มาหาปู่มาบา
บาบนปู่ อืม
อืม
มาบนปู่ มาแก้บน
อืม
ก็มาหาปู่อยู่นี่ก็ออกสามตัว
อืม
อืม
ครับ
จ้ะ
มื้อนั้นน่ะเนาะ
จ้ะ รอบแรก
ถูกสามตัวขาก็เซาเจ็บไป
ขาเซาแล้วจ้ะ
โอ
ตอนนี้ก็
้
ขาก็ดีแล้ว ย่างได้ปกติ
จ้า
ตอนที่มาใหม่ใหม่มันย่างบ่ได้จ้ะ
อืม
ขามันบวม
ขาบวมแห้งเลยเนาะ
จ้ะ
จนว่าได้นั่งเอา
ขาบวมใหญ่ ได้ย่างลากขาเอา
อืม
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วจ้ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นบุญของพี่เขาแล้วก็เป็นโชคของหลายๆคนที่ได้ดูทุกๆช่องนะครับตอนนี้นะนะครับอ่ะมารอติดตามว่าทีมงานเขียนเราพร้อมหรือยังอ่ะรูปพิมพ์พร้อมแล้วบอครับผม โอ้ลงพิมพ์
มีจักโตครับ
มีมักเลขหกสองเก้าจ้ะ
หกสองเก้า
อืม
หางเดียวได้บ่
แม่นจ้ะ แล้วก็ตัดเอา ก็กลับหัว หกกับเก้าตัวเดียวกัน แล้วก็อยู่ในทะเบียนรถจ้ะ
อืมทะ ทะเบียนเต็มตัวใดก็เจ๊
หกสองเก้าจ้ะ
สามตัวหนึ่ง
แม่นจ้ะ แล้วก็
เอาไปซื้อง่ายแท้
ซื้อสองเก้าหกสองกลับไปกลับมาเอาจ้ะ
อื
อืม
มทะเบียนรถก็บ่หลายตัวบ่พอได้ซื้อยากเด้อ
จ้ะ
กลับจากเกาหลีก็ถูกสามตัวอืม
ซื้องบประหยัด
หกสองเก้า
หกสองเก้าเอาพิมพ์ให้
จ้ะ
ก็สองตัวเหรอครับ
หน่อยครับ
นะครับ
หกสองเก้า สองตัวก็จะมีหกสอง
ครับ
สองหก เก้าสอง สองเก้า มีส่ำนั้นล่ะจ้ะ
อ๋อ
งวดนี้วางแผนไว้แล้วบ่ว่าสิจัดจักบาท
ก็อยากให้มันได้ส่ำเก่าพู้นล่ะจ้ะ
ได้ซ้ำเก่า
ให้มันได้เทื่อละเก้าแสน เก้าแสนไปพู้นล่ะ
ได้เก้าแสนสุกงวดสุกงวด
จ้ะ
ว่าเนาะ เอาผู้ใดมักตามก็จัดตามนะครับ เพราะว่าคนดวงเฮงนี่กว่าจะหาเจอได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เอา
อ่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มื้อนี้ก็มาบอกแบ่งปันให้กับ
อืม
เอฟ ซี นะครับที่ติดตาม
แบ่งปัน
จ้ะ
ตรวจสอบตรงนั้นนะครับมันถูกต้องอยู่หรอ
ตัวเลขแนวทางทางช่องทาง เพจนะครับ
เติมเติมตัวใดนะครับเจ๊
ก็มี มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าเราก็กลับเอาก็ได้จ้ะ
อืม ครับ
อ่ะ
เอาหน่อยๆแคนๆเนาะเจ๊เนาะ
แม่นจ้ะ
สองเก้า
ก็คือ สองตัวก็ไปกลับน้ำเนาะ
สองเก้า หกสอง
จ้ะ หกสองเก้า
ครับ
เก้าสอง
ตำบลนิดนึงครับมันบังหน้า
หกสองหกเก้า
จ้ะ
อ่ะ
กลับไปกลับมาเอาจ้ะ
มีแค่นี้เนาะเป็นทะเบียนรถเมื่อนี้เอารถมาบ่ครับนี่
มีแค่นี้ เอามาจ้ะ จอดอยู่พู้นจ้ะ
เนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นอันนี้
เดี๋ยวหันมาทางนี้นำเลยเด้อค่อยๆจ้ะ
อยู่ใน
จ้ะ
เจ๊เดี๋ยวละ
หกสองเก้าเนาะจำง่ายๆจำบ่ยากครับพี่น้องเดี๋ยว
ใครเข้ามาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเดี๋ยวกดค่ะแป๊บ
สิพาไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
ไป
ไป
นะคะ
ดูทะเบียนรถ
เบิ่งทะเบียน
สำหรับตัว
กันเลยนะครับ
รถ
เลขนะคะของเจ๊เปิ้ลนะคะงวดนี้นะคะ
รถ ที่เพิ่น ได้จาก
ได้หกสองเก้า
การลงทุนงวดที่แล้วนะครับ
สองเก้าแล้วก็หกสองงวดวันที่สิบหกกันยายนนะคะพศ
ได้ออกรถป้ายแดง
ใกล้จะถึงแล้วนะครับเจ๊เปิ้ลแปดแสนนะครับ
สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
มันถูกก็คือเอามาตำกับแปดแสนเก้าแสนนะครับจะเอาไว้เป็นแนวทางไว้นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
เจ๊เปิ้ล
หกสองเก้าสองเก้าเก้าสองและหกสองสองหกนะครับขอบคุณมากครับเจ๊
จ้า
ขอบคุณเจ๊เปิ้ล
ถูกเทื่อละเท่าใดก็เจ๊
คนดวงเฮงนะครับ
อันใดก็จ้ะ
ถูกเท่าใดก็ค่ะ
เก้าแสนจ้ะ
ถูกเก้าแสน
จ้ะ
ล่าสุดนี่แม่นบ่ค่ะ
ล่าสุดจ้ะ
ถูกเก้าแสนบาทนะคะเอฟ
ถูกเก้าแสนต้องซื้อตัวเท่าไหร่ถึงจะได้เก้าแสน
ซี
โอ้โห ก็ลงทุนหลายอยู่เด้อจ้า ไปซื้อลอตเตอรี่เด้อจ้า
อ๋อ
อันนี้จะเป็นงวดนี้นะคะเอฟ
จ้ะ
ซี
เป็นแนวทาง แสดงว่าถูกทั้ง
จ้า
ค่ะ
ล่างทั้งบนอย่างเงี้ย
ตัวเลขล
ถืกอันเฉพาะบนนี่ละจ้าสามตัวตรงนี่ละจ้า
ชอบ
สามตัวกี่งวดติดแล้วครับผม
สามตัวสองงวดติด
สองงวดติดแล้ว
สามตัวสองงวดติดนะคะเจเปิลนะคะ
อืม
เอฟ ซี
อยากเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ
งวดล่าสุดนี้ก็ถูกสามตัว
จ้าสามตัว
ฝากดีสำหรับ
สามตัวสามห้าหกเนาะ
สามตัวนี่จะงวดแล้วเหรอคะ
ภาพปัง
สามตัวตรงสองงวดจ้ะ
สองงวดติด
จ้ะแต่ว่างวดวันหนึ่งหันมาหาหกด้วยจ้ะงวดวันหนึ่งหันแต่ว่ากะ งวดวันหนึ่งหันกะบ่ได้มักหลายแต่ว่าก็ตัดหาแต่ก็ซื้ออยู่ในทะเบียนรถเจ้าของนั่นล่ะจ้ะ
ค่ะ เจเปิลคนดวงเฮงนะคะ
งวดนี้ก็เลยเอารถคันนี้มาก็เลยมักคันนี้ล่ะจ้ะเลขก็งามอยู่
บ่แน่เด้เนาะออกใหม่
เลข
จ้า
เนาะ
ตัวใดคะ
เป็น
งวด
เออ
แค่แนวทางเนาะจ้ะ
นี้เลขตัวใดคะ
ย้ำตัวเลข
หก
ทะเบียน
แน่เจ๊
สองเก้าจ้ะ
หกสอง
สองเก้า
จ้ะ
สองตัวมักตัวใดจ้ะ
มักทั้งหกสองทั้งสองเก้าจ้ะ
อืม
ถูกครั้งละเก้าแสนเจเปิ้ล
มักถึงหกสอง เพิ่นดวงดีอีหลีเด้
งวด งวดแรกได้ตัวไหนครับ
อ่างวดมาหาปู่ตอนนั้นออก เจ็ดแปด เจ็ดหกแปดหรือเจ็ดแปดหกอันนั้นก็ได้จ้ะ
เออ
ครับ
ได้สามตัวบ่
แม่นจ้ะแล้วก็มางวดอัน
เออ
ก่อนหน้านี้ที่ออกแปดหกห้าจ้ะ
ครับ
แปดห้าซื้อบ่ได้ก็เลยมาจับเลขไขว้กัน
อ่า
จ้ะถูกงวดนั้นล่ะถูกหลาย
ตอนนี้ก็ล่าสุดเลยกะ
ล่าสุดก็ตัดห้าออกแต่ว่าก็ซื้อในทะเบียนรถก็บ่ได้ซื้อหลาย
ครับ
ส่ำงวดที่ผ่านมาจ้ะมันออกห้าหก
อืม
จ้ะมันก็ออกตัวเก่าอีก
ครับแต่งวดนี้ก็คือ
งวดนี้ก็เลยเอารถคันนี้มาจ้ะแต่ว่านั่นเป็นทะเบียนมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับ
จ้ะ คันนี้ก็มักตัวนี้ละจ้ะหกสองเก้า
หกสองเก้าสองเก้า
ตัวเดียวหางเดียว
แม่นจ้ะ เพิ่นกลับมาให้ในตัวแล้ว
เป็นแนวทางไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี
ทั้งหกสองสองเก้าจ้ะ
อ่ะขอบคุณ อ่า
เจเปิล
เจเปิ้ลเจเปิ้ล
เปิ้ลพาปัง
เปิ้ลครับฟัง
จ้า
เดี๋ยวเปิ้ลพาปัง
พ่อเขาว่าบ่
แล้วกันนะครับสำหรับนี่
พ่อเขามา
หอยหยัง
อ่าทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าต่อไปเจนุช
<laughs>
เจ